สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน เอาอีกแล้วนะครับนึกว่าจะจบไปแล้วยังไม่จบนะครับ มีคนโพสต์เนาะในช่องของพ่อยุทธนะครับโดยการนำคำพูดของอาจารย์โสที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งว่า น้องอุ๋งอิ๋งดังได้เพราะโซเชียลนะครับ เป็นคำพูดที่ด้อยค่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ คำว่าดังได้เพราะโซเชียลนี้ก็ถูกนะครับถูกแต่มันถูกไม่หมดนะครับ โซเชียลก็คือส่วนประกอบเท่านั้นเองนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ผมจะบอกให้นะครับโซเชียลก็คือคนนี่แหละครับคนก็คือโซเชียล เจ้าของโทรศัพท์นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีโทรศัพท์ เป็นเจ้าของโทรศัพท์นะครับ เราจะไปบังคับเขาได้ไหมให้เขาต้องกดไปดู ศิลปินคนนั้นคนนี้คุณสามารถไปบังคับเขาได้ไหมนะครับโซเชียลก็คือคนคนก็คือโซเชียลผู้ใช้โทรศัพท์มือถือใช้เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้นะครับ เข้าไปดูความบันเทิงต่างๆที่ตนเองชอบนะครับ แต่มันก็มี เอฟ ซี เนาะขาป่วนนะครับใช้คำพูดของอาจารย์โสไปพูดลักษณะนี้นะครับไปคอมเมนต์เข้าไปมันไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ผมจะบอกให้เลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งดังได้เพราะตนเองจริงๆบารมีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหากน้องไม่มีบารมีนะ คิดว่าน้องจะไปบังคับเจ้าของโทรศัพท์กดเข้าไปดูน้องได้ไหม ไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากเจ้าของโทรศัพท์นะครับเขาจะกดเข้าไปดูเขาอยากรู้อยากเห็น ว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหน นะครับเมื่อพูดกันพูดปากต่อปากจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ นี่แหละครับมันก็เลยเพิ่มความทวีคูณความดังขึ้นมาจากคนนี่แหละครับสื่อโซเชียลนี่แหละครับคนนี่แหละ โดยที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ที่บ้านเฉยๆแต่คนเข้าไปดูน้องนะครับเพราะว่าบารมีของน้องน้องดังได้เพราะบารมีของตนเองนะครับ ไอ้สื่อโซเชียลนี่มันก็คือส่วนประกอบนะครับ ผู้ใช้โทรศัพท์เป็นคนเข้าไปดูนะครับเจ้าของโทรศัพท์เขากดเข้าไปดูเมื่อเขารักเขาชื่นชอบศิลปินเขาก็ต้องอยากดูมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เราไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือนะครับเขาไม่ได้กินหญ้านะครับอย่างอาจารย์ท่านนี้พูดว่าอุ๋งอิ๋งดังได้เพราะโซเชียล มันไม่ถูกทั้งหมดนะครับงั้นอาจารย์ท่านนี้อาจารย์สอก็แต่งเพลงให้ ศิลปินของตนเองที่ชอบสิน้องฮอพอที่เด้งเอาเด้งเอานะ แต่งเพลงเขาร้องไปเลยโปรโมทในโซเชียลไปเลยสิบล้านยี่สิบล้านดูซิว่ามันจะมีคนเข้าไปดูไหมถ้าหากว่าโซเชียลดังได้เพราะโซเชียลโปรโมทไปละ คุณโปรโมทโปรโมทยังไงก็ตามถ้าคนเขาไม่ชอบไม่มีทางที่เขาจะกดเข้าไปดูเจ้าของโทรศัพท์เขาไม่ชอบเขาก็ไม่กดเข้าไปดูนะครับ ในเมื่อไม่มีบุญบารมีไม่มีทางที่จะดังได้นะครับ เมื่อสมัยก่อนนะหกสิบปีสามสิบปีหกสิบปีที่แล้วนะครับเพลงนี่จะดังได้ต้องจ้างนักจัดรายการวิทยุเปิดนะครับ ถ้าคุณไม่จ้างไม่ให้เงินเขาก็ไม่มีทางเขาจะเปิดเพลงให้คุณ นะครับไม่มีทางดังได้เลยยิ่งออกรายการทีวีนี่คุณก็ต้องซื้อเวลาของช่องเขานะครับไม่ใช่บาทสองบาทนะเป็นหลักล้านเลยนะครับ จะทำรายการหนึ่งชั่วโมงนี่หลักล้านเลยนะครับคุณต้องจ่ายเงินให้สถานีโทรทัศน์เขานะครับ แต่คุณก็ไปขายโฆษณาเอาเองนะครับ ไม่ใช่ฟรีโหวตเหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้ศิลปินนี่ทำเพลงออกมาแต่ละเพลง ลงในช่องของตัวเองไม่มีการบังคับโซเชียลเลยไม่มีการบังคับใครนะครับไม่ต้องจ้างให้ใครเข้ามาดู ประชาชนเจ้าของโทรศัพท์เองนั่นแหละครับเขาเป็นผู้ตัดสินเขาจะเข้าดูหรือไม่ดูนะครับ นี่แหละครับนักร้องมันมาจากบารมีของเขาเขาจะเกิดมาเป็นดาวนะครับ ที่มีผู้คอมเมนต์เข้าไปเนาะใช้คำพูดนี้เข้าไปนะครับ ก็ทำให้พ่อยุทธนี่ฉุนขาดเลยเนาะ อย่างอาจารย์สอนี่ท่านก็โดนละอ่วมไปแล้วเนาะท่านได้วิพากษ์วิจารณ์ ในเชิงตำหนินะครับก็ถูก เอฟ ซี น้องอุ๋ยในถล่มไปละ แต่ยังมีคนไปคอมเมนต์เข้าช่องของพ่อยุทธเนาะ มาพูดโดยใช้คำพูดของอาจารย์สอท่านนี้นะครับทำให้พ่อยุทธนี่ฉุนขาดเลยนะครับโซเชียลดังได้เพราะโซเชียล คุณอย่าลืมนะครับโซเชียลนี่ไม่สามารถบังคับใครได้นะส่วนศิลปินนี่ต้องมีดีในตนเองนะครับ หากศิลปินไม่มีดีในตัวเอง ไม่มีฝีมือไม่มีบุญวาสนาจะทำยังไงมันก็ไม่เด่นไม่ดัง ไม่มีคนเข้าไปดูอย่างแน่นอนนะครับ นี่สรุปได้เลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีของนะครับมีดีในตัวนะครับเพชรยังไงก็คือเพชร ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ เราไปฟังพ่อยุทธเนาะฉุนขาดเลยนะครับที่มีผู้คอมเมนต์เข้าไปเนาะ เราไปฟังพร้อมกันเลยเนาะว่าพ่อยุทธจะพูดยังไงกันนะครับ
เลยก็สิเว้า
มื้อคืนคือเห็นพ่อยุทธอ่าน คอมเมนต์อิหยัง
หืม
พ่อยุทธอ่านคอมเมนต์อิหยังผู้ใดหรือว่าจั่งใด ที่เราสิเว้ากันอยู่มื้อคืน
หลายอย่างตัว เจ้าเสือประเด็นใดก่อน
อืมประเด็นใดก็ได้
เอาประเด็นอาจารย์ที่เราติด อืม เห็นแล้วปวดอยู่เมื่อวานเนี่ยครับ
เพิ่นยังมาโพสต์อีกอยู่บ่
ยังมาปวดอยู่ ยังบ่แล้วอยู่ที่พอข่อย ยังบ่แล้วอยู่ คุณว่าอาจารย์ไม่ใช่อาจม เนาะประมาณนี้ ในฐานะที่พอยุทธกับ ก็เป็นผู้หนึ่งล่ะ ที่เคยสอนลูกศิษย์ลูกหา ก็หลายรุ่น แต่ พ่อยุทธไม่เคยว่าตัวเองเป็นอาจารย์ผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็บ่เคยบอกว่า ผู้นั้นต้องมาเอิ้นเจ้าของอาจารย์บ่ เป็นหยัง คนที่จะเป็นครูคนได้ในฐานะของพ่อยุทธเด้ซ้ำพ่อยุทธเราก็บ่ได้บ่ได้ใหญ่ได้โตหยังเนาะ คันลูกศิษย์เพิ่นบ่ประกาศตัวว่าเป็นลูกศิษย์เฮาก็บ่กล้าว่าครับ ผมบ่เคยว่าเป็นอาจารย์ไผบ่เคยว่าเป็นอาจมผู้ใด แล้วก็บ่เคย ไปว่าผู้นั้นเฮาก็สอนผู้นี้เฮาก็ สอนก็บ่ ก็ขออยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่อนุญาตพาดพิงไปถึงอีหยังหลายหรือว่าศิลปินผู้นั้นดังผู้นี้ดังย้อนผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็ ก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เขาไปสนับสนุนกันก็บอกว่า ศิลปินนักร้องไม่มีคุณภาพดังได้เพราะกระแสเพราะโซเชียลอันนี้ก็ศูนย์เนี่ยบัดที่นี่ ถ้าไม่มีกระแสไม่มีโซเชียลแล้วมันจะดังได้ยังไง แม่นบ่
ถ้าบ่มีคนเบิ่งคน
ศิลปินแม่นคันบ่มีคนเบิ่งถ้าบ่มีคนติดตามคันสิเว้าเรื่องสมัยเก่าสมัยก่อนอีกบัดที่นี่คุณก็ต้องได้ออกทีวีจัดรายการวิทยุไปจ้างรายการวิทยุเปิด
สนับสนุน
เดือนละพันวันละเพลงพอยุทธเคยจัดรายการมาก่อนคือกันครับคันเจ้าบ่จ้างจ้างข่อยก็บ่เปิดเจ้า แม่นบ่เพลงไหนเปิดบ่อยเพลงนั้นก็ดัง แล้วการที่จะเปิดบ่อยก็ต้อง ยัดครับ
คันคนบ่รู้จักเจ้าก็บ่ดัง
ก็บ่ดังครับ อุ้ยเพลงนี้จะมันม่วนเดี๋ยวฟังแล้วฟังแล้วฟังอีกแม่นขอไปข่อยก็บ่เปิดครับ
คันเจ้าบ่จ้าง
ถ้าเจ้าบ่จ้าง มันเป็นอย่างสั้น อย่าบอกว่าศิลปินคุณที่มีอยู่ทุกวันเนี้ยมีคุณภาพแค่ไหน ดังได้เพราะโซเชียลเอาลองเมืองใหม่อีพ่ออีแม่ข่อยซุมือโซเชียลก็มีให้เจ้าเล่น แม่นบ่ศิลปินต่อไป
คันเจ้าบ่เล่นคนบ่รู้จักเจ้าก็บ่มีคนรู้จักว่า
คันเจ้าบ่เล่นเจ้า มื้อนี้เจ้าก็เล่นเป็นโซเชียลเจ้าคือบ่เคลียร์ลูกเจ้าซั่นน่ะ มันคือศูนย์แต่บัดที่นี่แม่เอา คันว่าจั่งซั่นแม่ อ่านแล้วก็ก็ขึ้นนำคือกันเด้
ยังบ่จบอยู่
ดังได้เพราะโซเชียลอ้าวโซเชียลก็มีเป็นอาวุธของทุกคน
อืม
คุณก็ทำไปสิ
ถ้าว่าดังว่าติดังเพราะโซเชียลเจ้าก็เฮ็ดต่อว่าติ
อืมคันว่าโซเชียลแล้วคุณก็ปั้นศิลปินคุณ คุณก็ปั้นศิลปินคุณซุมื้อนี่ศิลปินคือกันอยู่ในวง
บอสก็บอก
วัดก็บอก และอีกอย่างหนึ่งการแต่งเพลงเดี๋ยวนี้ว่ามันสิเตรียมห้องเฮียนหรือติครูเพลงเอามาให้ แต่กี้ผู้ขาได้ไปหาสื่อครับ กับพระเยสงกรานต์ กับหนุ่มโจได้ไปหาสื่อน้ำครูเพลงดังๆไปหาสื่อมา เอามาอัดลงไป อะไรก็ว่าดัง มีเพลงคุณภาพดีๆเพลงครูบาอาจารย์ที่ทั้งวาทั้งหมดทั้งมวลมีหมดกับอยู่บ้าน มีหมดทำไมไม่ดังล่ะ แม่นบ่ ถ้าแน่จริงอาจารย์บางอาจารย์สาธุจะสว่าประมาทขาดคุณพี่น้องครับ ถ้าแน่จริงท่านลองเอาเพลงของท่านที่แต่งแล้วไปให้นักร้องใหม่ลองร้องดูทีอย่าให้นักร้องที่เขาดังแล้วร้อง แม่นปะ
แม่น
เอาเมียเอาไม่ค่อยลองเบิ้ง สิว่าไปช่วยล่ะ เออ บ่ดัง ถ้าแน่จริงแม่นบ่เพลงน่ะ เนี่ยอย่างเพลงของลูกสาวข่อยเนี่ย ครูเพลงมาจากไหนไม่รู้ แม่นบ่มาแต่ง
อืมอยากแต่งให้หลายโพด
ก็แต่งให้เออแต่งให้หลายแต่ว่าเพลงที่ลูกสาวข่อยดังนั่น ก็บ่รู้จักครูเพลงคือกัน ตอนนั้นแต่พอแต่งแล้ว มันดังอ่ะนั่นแหละนักร้องใหม่ แล้วเขาก็เกิดได้ด้วยเพลงเขาเอง แม่นบ่เกิดได้ด้วยเพลงเขาเอง บ่ได้บ่ได้มาจากครูเพลงดังๆ
แล้วนางก็บ่ได้ไปเต้นเด้าเต้นเด้งเต้นหน้าดังเพราะตัวนางเอง
อืม บ่ได้ขาย ไม่ได้ขายสิ่งนั้น ไม่ได้ขายความเซ็กซี่
อืม
ไม่ได้ขาย เด้งดึงเด้งดึงกับบ่ได้ขาย
อืม